มาพี่น้อง กินมัน กินมัน ต้ม นึ่ง มันนึ่ง มันหวาน มันเผา จักเขาเอิ้นมันหยังดอก มา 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 ลองเบิ่งกัน เด้อ กินมันกับบ่าวกาฬสินธุ์อีกเช่นเคย บ่ได้พบพ้อกับพี่น้องโดน เฮ็ดแต่งาน กินพอมีแฮงไปเฮ็ดงานครับผม พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน ช่วงนี้บรรยากาศฝนตก มื้อเช้านี่ก็ตกครับ ตกบ่แฮง ปล่อยๆ ก่อนออกจากบ้าน อย่าลืมพกร่ม เสื้อกันฝน พร้อมเด้อ หวานอยู่ บ่ได้ลงโดนแล้วครับ เมื่อวานมีเวลา กลับจากงานก็ 4 ทุ่ม เที่ยงฮอดห้องก็เที่ยงคืน อาบน้ำ บางมื้อก็ได้กินข้าวแหน่ บ่ได้กินข้าวแหน่ ก็ได้กินทุกรอบแหละ ผมลืมเอามันให้เบิ่ง เนี่ย หัวมันจะเป็นจั่งซี้ เนี่ย หัวใหญ่ๆ ตึงเป่งเลยพี่น้อง หัวใหญ่เนี่ย ต้องเอา อันนี้นึ่งครับ นึ่งเอา คันไปเผามันคือสิอีกอย่างแบบ อีกแบบหนึ่ง บ่ผิดบ่ถูกพี่น้อง มันนี่มีสรรพคุณหลายอยู่เด้พี่น้อง โปรตีนก็มี หลายอย่าง เพราะว่ามันอยู่ใต้ดิน ครับ ก็แซ่บอยู่ล่ะ ไก่นี่เผาก็ ถ้าแม่นบ้านเฮาก็สิมาหวานๆ น่ะเนาะ นี่เนื้อมาต้ม บ่ได้เผา มือเอามานึ่งเนาะ เอามานึ่ง ใหญ่อยู่ แซ่บ เหลือง สีทอง ซื้อมื้อนี้ก็ต้องซื้อกินเอา ตั้งแต่กี้สมัยกี้นะ แถวบ้านผมปลูกขาย บ่เป็นราคา ปลูกไว้กินตามฮั้วบ้าน ตามคันแทนา ตามสวน มันก็ใหญ่อยู่ มันก็แซ่บอยู่ เหลืองทอง แซ่บอยู่ แค่นี้ก็อยู่ได้แล้วครับ สำหรับคนที่บ่ต้องมีหยังมากมาย ใช้ชีวิตแบบพอเพียงก็อยู่ได้แล้ว แซ่บครับ น้ำ โอเคครับ หอม อร่อย สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้บ่าวกาฬสินธุ์คนนี้พร้อมนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม โชคดีครับ